สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นะ
มาค่ะพี่น้องมาจวดน้ำกัน ต้มผักกาดซ้อม
ของมัน
นะ
อันที่พี่น้องเห็นฟดเดือดๆอยู่นี่คืออะไรครับแม่
ต้มจ้า
ต้มเพียอูเพียพี่น้องนี่น่าจะมีทีเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะได้กินของอร่อยถ้าน้องมนมีการอูเพียขึ้นมา ผักกะโอ้ยจัดสรรมาเต็มเลยพี่น้องเลย เด้อนี่ผักอันบ่เพ็ญหมัก ผักซี่เนี่ยพี่น้อง
แพงแพงด้วยผักซีนะ
แห้งดีแม่
เฮ้ยกำละ20 บาท
แล้วอันนี้นะครับ
ก็กินแพงกำ20 บาทพัน
สุดยอด
สิกล้อยเด้อพี่น้อง
เนื้อสีสวยเลยเอา ก้อยสู้พี่สู้น้องกินแม่
ก้อยเนื้อให้กิน
ตับก็ทำใจเด้อพี่น้องบ่คืออยู่ลาวอยู่ไทยเฮาก็ ตับเพิ่นสิแพงอยู่
ขายดี ดีไหมร้านไหมเรียนคิวกันซื้อพี่น้อง
เนื้อนี่นะ
เออ
ไม่ มันของแซ่บ
เรียนคิว
เจ้าได้คิวที่อะไรเดี๋ยวมัน
คิวที่10
<laughs> อันนี้ก็หัวไม่สามนจัดมาพี่น้องเลย นะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพา แม่สิซอยลาบเนาะ ก้อย
ก้อยละลาบละ ก้อยสิเนาะไปกินโดนละ
แต่อยู่ลาวนี่ตับเขาเจ้าจะถามเราเลยว่าเจ้าเหยาหลายปานใดทีเนี่ย
จัดเปะเลยมีบ่เงิน
สิไปอยู่มีพี่น้องเรียกร้องมาแล้วคอมเมนต์มาหลายคนแล้วว่า ค่อยขึ้นฮอดบรรยากาศอยู่ลาวแล้วเด้อหาหิไปเด้อค่อยท่าเบิ่งเด้อ สิไปอยู่พี่น้องรอลงโตรอ
แม่ม้วนเด้น้องอ้นน่ะเด้ก็อยู่ลาว
เอ้า FC เพิ่นก็แบบว่าเบิ่งช่องผู้ใดก็อยากเห็นช่องผู้นั้นจังซั่นซี้นะแม่ต้องเข้าใจแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
เพิ่นก็อยากเห็นช่องหมู่เฮาไปอยู่พุ่นแต่ช่องหมู่นางอ้นกับแม่ก็เห็นมาตลอดนะเพิ่นอยู่ลาวอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
เขาค่อยไปเขาบ่คือหมู่ได้ข่อยมักลงทงหาอยากหากินได้พี่น้อง
สไตล์ไผสไตล์มัน
ข่อยมักแบบนั้นข่อยมักแบบไปป่าไปหาอยากหากิน
ถึง FC สิเป็นกลุ่มเดียวกันก็จริงเด้แต่มันก็บ่ได้ทุกคนแม่นบ่ล่ะแม่ว่าเพราะว่าเพิ่นก็มีสไตล์ของเพิ่นเพิ่นมักคลิปผู้ใดแบบใดนะพี่น้องเพิ่นก็อยากเห็นช่องเฮาไปอยู่ฝั่งลาวเพิ่นก็ม่วน เพิ่นก็อาจสิเป็นคนลาวเฮานี่แหละแต่เพิ่นได้มีโอกาสไปอยู่เมืองนอก แม่นั่งอยู่นี่เพิ่นไปเอิ้นหยังในห้อง
เออ
<laughs> แม่บ่ได้เพิ่นเคาะห้องพี่น้อง
ก็บ่เบิ่งเลย
บ่เบิ่งเลยเนาะเจ้านี่เนาะเคาะห้องแล้วว่าแม่เพิ่นว่าพี่น้องได้ยินบ่เมื่อกี้นี่เพิ่นคิดว่าแม่มันอยู่ในหัน เฮ้ย ของดีมีน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้จักดีหม่องได้ ส่ำนั่นแหละ
โอ้แต่ว่าตับรอบนี้ก็ถือว่าได้หลายเลยนะแม่เนาะ ได้ก้อนใหญ่หนึ่งเติบเลยพี่น้องเลย
ว่า ซื้อ200เนาะ
อันสีเว้าเนี่ยครับเว้าเพชรเนี่ยก็ถือว่า เมนูนี่ก็ขาดบ่ได้คือกันพี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็หลังๆมานี่ก็บางๆแน่ เพราะว่าสุขภาพเราก็อายุหลายขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ตอนสมัยวัยรุ่นบ่าวเพชรได้ถามน้องมนต์โลด ตอนคบกันตอน 20 กว่าปีเนาะ ตอนคบกันบ่าวเพชรก็ 27 คือ 28 บ่แม่
27
เออ 27 นี่ก็ถือว่ายังวัยรุ่นเนาะตอนนั้นเนาะ เกือบคู่มื้อ สาวมนจนฮ้ายพี่น้องเอ้ย กินหนักกินนั่นนี่นะ มานี่แหละพี่น้องเอ้ย มาบางๆ มาเนี่ยตอน
เออ บางเลย
<laughs> ตอนขึ้นหลัก 4 หลัก 3 มาเนี่ยก็รู้สึกว่าอาทิตย์ละครั้ง หรือว่า 2 อาทิตย์ครั้ง แต่กี้บ่าวเพชรว่ามันสองมื้อเทื่อพี่น้องเอ้ย กินดีเลย มันกินมาแต่น้อย ปู่ย่าตายายพ่อแม่พากินมาแต่น้อยพี่น้องเอ้ย เอายังคือเอาขึ้นมาเนี่ย
สิฟัก
โอ้ สิฟัก เนื้อมันสดเลยพี่น้อง มันเลยเหนียวๆ เนาะแม่เนาะ แต่เนื้อมันสดแน่น
เหนียว
อันเนื้อมันสดดิ้นดึบๆ มันสิเหนียวเด้อพี่น้อง แต่ผู้ใดคอเนื้อสิรู้จัก แต่เนื้อบ่สดมันสิบ่เหนียว แต่ว่าตอนฟักนี่ ฟังเนาะพี่น้อง มันเสียงดัง ชิ้นงาม ใบนี่ขาดบ่ได้พี่น้อง ใบมะกรูดในอีสานเฮา ถ้าลาบก็ต้องใส่เนาะ ใส่ต้มใส่หยัง
เนาะ
แซ่บ อันนี้มันหยังอีกแล้วนี่
ต้ม
โอ้ มันสิต้มสดพี่น้องเอ้ย ต้มสด อันนี้ลาบ อันนี้ก็คือหัวข่า ใส่ต้มเพิ่น หัวหิงไค หิงไคนี่ก็อยู่หลังบ้านก็เบิดต้นหิงไคนี่ ต้นตะไคร้ ปรุงกันเลยพี่น้องบัดนี้
จะขมหรือบ่
ขมบ่แม่ อันนั้นมันก็สิใส่ต้ม ใส่หม้อเลย มีลาบก็ต้องมีต้มนะพี่น้อง มันจะได้สด ไม่แห้งคอ นอนเพียไว้พี่น้อง นอนเพียไว้ แล้วก็เอาใบมะกรูดมาซอย มือปุ่มๆ เพิ่นพี่น้อง ปั๊บ ใบมะกรูดนี่แม่นมันหอมเนาะ ซอยไปนะหอมห่วยๆ เลยพี่น้อง ปรุงกันเลยพี่น้อง ข้าวคั่วเข้าไป
พัดลมก็ได้ มันจะสิพัดใส่หน่วยตาได้ปะ
<coughs> พริกผง ผักที่เราซอยไว้เรียบร้อย มันถุงเลียดพี่น้อง ว่าเลียด
เฮ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง แกะตัวนี้แล้วก็มาแกะตัวนี้
ลืมข้าว
พ่อใหญ่เพชรจ้ะนี่นะ เจ้านี่บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
เอา น้ำปลา ซื้อใหม่เลยน้ำปลามัน เมื่อขวดน้ำปลา เฮาบ่ต้องใช้มีดปาดเองเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดปาดมาไว้ให้เลยเนาะ เปิดนั่นโป๊กขึ้นก็ได้เลยทุกมื้อนี้ สิได้ซื้อบีงัวมาไว้ บีพกมาเฮ็ดใส่ขวดไว้
ลูกก็คือฮู้แท้บ่นี่ บ่ควร
ได้กินนมกินหยังเพิ่นว่าก็ วุ้ม ตักเสริมลาวนะ ลายแตกตากล้อง หอม หอมข้าวคั่ว
มันบ่ได้กินหลายมื้อเด้
โอ้ ตั้งแต่อยู่ลาวเนาะ อยู่ลาวไปกินแต่จุตับซื่อ บ่ได้กินลาบแบบนี้เลยเนาะ
เอาซิมมันกันนะ
ไหน ตอนก็ได้
ตอนน้อยตอนใหญ่ผสมกันไป ฝักแน่บ่ฝักแน่ เป็นยังไง
แซ่บ
พอดีบ่
พอดีแล้วแม่
โอเค
สุดยอดเลยพี่น้อง พี่น้อง น้องมนต์มันตักของเพิ่นออกไปแล้วพุ่นนะ พอเพชรที่ใส่เลียดจักหน่อย โอเค พอสีสันงามพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาถ่ายกล้องมันก็สีงามเนาะ โอเคครับ ต้มเพิ่นพี่น้อง โอ้ย ฝีมือเมียผมมัน ไปพี่น้อง เฮาตั้งกล้องกินกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาจวดนำกัน ต้มผักกาดซ้อม งาม ลวกกินกับเจียว
มาเด้อพี่น้อง เบ้า สาวมนต์เห็นสิ ตอนใหญ่เนาะ
มันเป็นสายเลย มา มาค่ะ มา แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เนื้อมันสดเนาะ
งาม มันเข้ากัน เด้อพี่น้อง
มักพริกสด แต่ว่ามักกินแบบเอาพริกแห้งมา
พริกแห้งมันหอม เข้ากันฮ้อนนี่เลยพี่น้อง ต้องจุกใส่ฝาไว้ ข้าวก็ฮ้อน ต้มก็ฮ้อน ไปจิ้มต้มมาดูพี่น้อง
อ้นน้อยก็เข้าโรงพยาบาล หายไวๆเด้อล่ะเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นห่วงอยู่
อยู่ไกลกันนะ อยู่ไกลก็ไปเยี่ยมน้องเนาะ
ความเจ็บความเป็นจังซี่ล่ะ บ่มีผู้ใดฮู้ มันจะเป็นก็เป็นไป แป๊บเดียวเท่านั้น เป็นแต่อีตน เอื้อยอ้น เอื้อยอ้นใหญ่เพิ่นก็ไปเยี่ยมตัวน่ะ ดีใจนำเด้อ เห็นแล้วก็ได้ เอื้อยน้องกันบ่ถิ่มกัน ถิ่มกันบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ฮ้ายกันปานใดก็คืนดีคือเก่า
ชั่ววูบ
เขาว่าดอกผักอันกินกับตำหุ่งแซ่บเขาว่า ดอกผักเนี่ย ดอกผักกาดซ้อม มื้อนั้นมักเบิ่งมาเบิ่งคลิปอันเขาเจ้ากินผักนั่นนะ เวลาหย่ำมันคุยกับตำหุ่งนะ โอ้ย ผักมันบวย บวย แต่เฮาอยากกินคือเปิ้น เฮาก็ <laughs> กินบ่ได้นะพี่น้อง ก็หมากลิ้นฟ้าดิบอะเนาะ กินก้อยแบบนี้ละ กัดปั๊วะปั๊วะ เฮาบ่กินดิบนะ แต่เฮาเห็นเขากินแล้ว เฮากลืนน้ำลายนำพี่น้องเอ้ย
กินมันจะแซ่บ กินไม้ดิบมันก็แซ่บ มันกรอบ คันสุกกับมันบ่กรอบ แต่มันก็แซ่บอีกแบบ ผักชีลาวใช่ไหมมันเข้ากัน
ใส่หมากอ่อมใส่อัน ใส่เนื้อ อ่อมกบอ่อมใส่เนื้อแซ่บ
โอ้มันคือกบผักคะน้าเนาะ
อืม
อันนี้
กินเบิ่งฟังมันจะแซ่บ มันบ่ได้หืนคือผักกาดอันตดเด้อ ผักกาดตดเขาเอิ้น กาดหิน
ปลาสบีไทยบ่
กินแล้วก็ขี้มูกย้อย นี่มันนี่แหละกินข้าวแซ่บเนาะ
เนี่ยผักชีนะครับ
เครื่องในมันน่ะ หยาบหยาบนะ
เด้อ ไหน
กลืนเลยเด้
มันยำบ่ได้ มันแค่นานบ่
แล้วมันคันแท้นะ อีหยังมัน
ใส่กระเทียมเข้าไป
มื้อแลงอะงะ ลากออกเด้อกิ่งไม้ค่ะ แล้วเอาเลื่อยแบบไปตัดให้มันแปนน่ะ ยังอยู่หน่อยหนึ่งค่ะ เราบ่ได้ตัดได้ค่ะ เราจะเอาแต่ทางพี่ ให้มันแล้วมันทั่ว มันแปน
ยังอยู่แห้งย่างพี่น้อง
เขาร้ายพวก
ครับ
อิ่มแล้วจะปล่อยมาได้
อิ่มแล้วพี่น้อง
แกงน้อยก็แซ่บครับ
แม่น
ถุงละ 20 บาท ผักก็มีแต่อย่างละ 20 ผักหอมก็กำ 20 บาท ต้นหอมผักชีนะ 20 บาท อันก็ 20 อันก็ 20
ที่มันได้หลาย
แต่น่า 20 แพง ก็สิขุดปลูกอยู่ เอาหัวหอมแดงมาปลูก พอได้อันเก็บสะป่นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า